ตอนนี้มีข่าวที่น่าตื่นเต้นนะคะ อยู่เต็มทวิตเตอร์เลยค่ะ มันมีผังงานของ YG ออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งหลายคนก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะในนี้ระบุว่า Lisa Blackpink ค่ะ จะมาพร้อมโซโล่ในเดือนมิถุนายนค่ะทุกคน มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ส่วนเดือนตุลาคมค่ะ จะได้เจอกับ Blackpink นะคะมินิอัลบั้มด้วย ที่เขาบอกว่าจะได้เจอสาวๆเมื่อไหร่ น่าจะเป็นตุลาคม คือตามในแผนของ YG เนี่ยเนาะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าภาพเนี้ยหลุดมาจากตรงไหนยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือทุกคนแบบว่าตื่นเต้นมาก ขอให้มันเป็นแบบจริงๆเถอะ ขอให้มันเป็นผังจริงนะคะ แต่ในผังเขาก็เขียนไว้ด้วยนะคะ ว่ามีหมายเหตุว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นแค่แบบคร่าวๆ หรือว่าสมมุติฐานเอาไว้ก่อน อาจจะแบบไม่ได้ตรงแบบนี้เป๊ะนะคะ ก็คือลิซ่าเนี่ยมีโซโล่อัลบั้มมิถุนาเท่ากับว่าตอนนี้น้องมีเวลาเตรียมงานเนาะหนึ่งเดือนก็คือพฤษภาคม แต่เราเชื่อว่าน้องน่าจะเตรียมงานมาก่อนหน้านี้พักใหญ่ ๆ แล้วนะคะ ถ้าเกิดค่ายเขากำหนดมาแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะช่วงสิ้นปีเราจะได้เห็นอัลบั้มของสาวๆ Blackpink อีกทีหนึ่งด้วย ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ขอให้เป็นอย่างนี้จริงๆ ทุกอย่างก็น่าจะลงตัวเป๊ะเนาะน้องจบ Youth With You พฤษภา แล้วก็ปล่อยโซโล่มิถุนา แล้วก็อัลบั้มรวมอีกทีตุลาคมเลยทีเดียวค่ะ กระแสมีทุกช่วงตลอดปีอย่างแน่นอน ก็ช่วยกันผลักดันช่วยกันสนับสนุนเหมือนเดิมนะคะ ดีใจมากๆเลยขอให้มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วกันนะคะอ่ะอันนี้ก็เอามาบอกกันนะคะ แต่ละคนคิดว่ายังไงใช่มิถุนาแน่หรือเปล่านะ ลองลงความเห็นมาหน่อยเนาะวันนี้Apinews ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย